สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแกะเทปให้ดูกันนะ เทปแบบตัวที่พันแผลอยู่นะครับ ผมจะแกะก็ต่อเมื่อมีใบชั้นที่3นะครับ ถึงจะเริ่มแกะได้ เดิมทีจะมีใบแค่ใบคู่นี้ครับ คู่แรกเป็นยอดพนมอยู่ ยอดพนมมันแตกมาปุ๊บก็เป็นใบคู่นี้ต่อมา แล้วอันนี้คือใบคู่ที่3มันใช้เวลาประมาณสัก2 เดือนได้ครับ เนี่ยก็เริ่มแกะแผลได้เลย เบาๆมือ เบาๆครับเบาๆ นี่ แผลสนิทอยู่นะ แผลสวยเลยครับแผลติดกันสวยเลย เดี๋ยวไปต่ออีกต้นนึง ตอใหญ่นะครับตอใหญ่รุ่นนี้ตอใหญ่ พร้อมแกะแล้วเหมือนกัน แกะเบาๆครับช้าๆไม่ต้องรีบ ต่อกันเลยครับ โอ้โหต้นนี้หลายแผล นี่ครับ อันนี้ใบคู่สามจนแก่แล้ว อันนี้ไม่ได้เอายอดมาเสียบครับ ข้างนี้ไม่ได้เอายอดเสียบ เอากิ่งมันมาเสียบครับ แต่ข้างนี้เอายอดมาเสียบ ตัวนี้เสียบเปลือกข้างนะครับ เปลือกข้าง อีกสักแผลครับ ทำเบาๆมือนะครับ ที่จริงมันจะประมาณ2 เดือนถึงเอาออกนะครับ แต่ของผมถ้าใบมันมี3คู่อย่างเงี้ย ก็คือผมไม่รอ2 เดือนแล้ว ไอ้ต้นนี้ได้เดือนกว่า ตอมันใหญ่ครับ มันเลยโตเร็วติดเร็วหน่อย แผลติดกันสวย อันนี้ก็เนียน อันนี้แผลเนียนเลย กล้องโฟกัสไหม แผลเนียนเลยนะ เป็นเนื้อเดียวกันเลย โอเคครับ รุ่นนี้เป็นพวกเพาะใหม่ เพาะใหม่นะครับ รุ่นนี้เพาะใหม่ กำลังงอก ได้ประมาณ 9 วันครับผม ประมาณ 9 วันได้ รุ่นนี้ 9 วัน โอเคครับ ไม่มีอะไรแล้วครับ สวัสดีครับผม